การพัฒนารูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ TUPR Model ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข ด้านการบริหารโรงเรียนคุณภาพ ประเภท สถานศึกษา กระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน เป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่ง ในการบริหารการศึกษาในระดับสถานศึกษา ที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้น เป็นยุทธวิธีที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศภายใน จึงได้พัฒนารูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ TUPR Model เพื่อพัฒนากระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนากระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ โดยใช้ TUPR Model และกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา 3. เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของรูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยใช้ TUPR Model 4. เพื่อสนับสนุนกระบวนการบริหารด้านการนิเทศการศึกษาให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. เพื่อพัฒนาครูโดยใช้กระบวนการนิเทศ ให้มีความรู้ ทักษะ และประสบการณ์ที่จำเป็นในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา มีการออกแบบการดำเนินงานที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินงาน ภายใต้วงจรควบคุมคุณภาพ PDCA เพื่อพัฒนากระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนในรูปแบบ TUPR Model T Teamwork การประสานความร่วมมือ U Undertake การลงมือปฏิบัติ P Participation การมีส่วนร่วม และ R Reflective การสะท้อนผลเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ การสรุปผลสำเร็จของการดำเนินงาน และประเมินผลงาน 1. เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน การนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งผลให้ครูได้พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทำให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง เกิดการพัฒนาทักษะและกระบวนการที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ของตนเอง ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มีค่าเฉลี่ยรายปีร้อยละ 84.74 ซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา และมีคุณภาพผู้เรียนที่เป็นไปตามค่าเป้าหมายของหลักสูตร คือ การเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุข 2. เกิดประโยชน์ต่อครูผู้สอน นำผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้รายบุคคลมาสรุปผลและประเมินระดับคุณภาพ เพื่อนำผลประเมินที่ได้ไปปรับจุดด้อย พัฒนาจุดเด่นของตนเองในแต่ละด้าน รวมไปถึงการที่ครูผู้สอนนำผลการพัฒนาตนเองไปต่อยอดการพัฒนา นำสื่อและนวัตกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาของตนเอง เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้มีความภาคภูมิใจในการพัฒนาตนเองต่อไป 3. เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการรัชดา ได้รับการรับรองเครื่องหมายคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ OBEC Special จำนวน 15 ด้าน แบ่งเป็นระดับ 3 ดาว จำนวน 11 ด้าน ระดับ 2 ดาว จำนวน 3 ด้าน และระดับ 1 ดาว จำนวน 1 ด้าน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ความโดดเด่นของสถานศึกษาต่อหน้าสาธารณชน 4. เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการศึกษา สามารถสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจให้กับผู้ปกครองได้เป็นอย่างมาก